สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ทำการยกแล้วนะคะพี่น้อง โอ้โหเขายกไวมากเลย นะเขายกไวมากเลยเราไม่ทัน อืม ยกซุ้มนะฮะเคลื่อนย้ายซุ้ม โอ้โห
เออหลังที่สองตรงนู้นหนูจัก
เขาย้ายซุ้มย้ายซุ้ม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ซุ้มแรกนะคะทุกคน ซุ้มสองก็เดี๋ยวยาชี
เอาได้ขอได้ชุดแรกกันเด้อบัตรที่นี่เด้อ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยซื้อให้ซื้อให้มาแปรพร้อม
เอา
เอาชุดสองเข้ามานี่ชุดสองนั่นน่ะนะ
ชุดสองกันเด้อ
ชุดสองบอก
ชุดสองเขาเลย
กันไปกันเด้อชุดแรกกันไม่ได้
ไปเลยนี่นี่นี่หนึ่ง
เดี๋ยวเจ้าจะไปใช้ป้าแตนมาไปถือให้กล้องอ่ะ
สองสามสี่
โมแม่ชุดชุดแรกก็จะเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนอยู่ชุดแรกเป็นเป็นชุดสองกันเด้อ
เออ
ใช่ใช่ชุดแรกยังไม่ได้เปลี่ยน
เออ อ่ะต่อไปจะไปซุ้มสอง
นี่ก็กำลังจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้พี่หนิงนะคะ
ซุ้มที่สองไง
อ่ะชุดที่สอง
ชุดที่สอง
กี่คนกี่คน
แปดคน
อ่ะเบิ้งคลิปไม่ได้เด้อ
ค่ะ
เบิ้งเบิ้งโทรศัพท์ไม่ได้เด้องั้นไป
โอ้ส่ง
เอ้า
กางเกงพ่อ
ทำไม ทำไม
มันจมเด้อคอยเขาบ่ได้นะ
มันจมบอก เอา
กี้นี่
เอาแล้ว
น้ำหนักหลาย มันได้ไหมมันติดบ่ เกือบไม่รอดนะคะ เดี๋ยวพิจารณาก่อนนะคะทุกคน อ่าซุ้มนี้เคลื่อนย้ายเรียบร้อยนะคะ ภายในเวลาไม่ถึงสองนาทีนะคะ
โอ้ยนี่ต้องใช้คนเยอะนะเนี่ย
แต่ซุ้มนี้จะใหญ่กว่านะคะทุกคนเราต้องดู
เออต้องอยู่คนละคน มาเด้อตั้งกล้องไว้สักก่อน มันเยอะอยู่โอ้ผักบุ้งสวยมากเลยดู นะคะเขาเรียกว่าย้ายนะคะย้ายซุ้มนะคะเพราะว่า เออ เขาเรียกว่าเคลียร์พื้นที่นะคะเคลียร์พื้นที่เนาะนะคะ
ต้องเบิกเปิดทางเบิกทาง
อ่าเปิดทางก่อน
กอไผ่ก็ตายแล้ว
มินน้อยก็ให้กำลังใจนะมินน้อย ให้กำลังใจตลอดเลยมินน้อยนะจ๊ะ
โอ้ยกรีดอย่างเดียว
โอ้คิดอย่างเดียวเลย
กรีดการ์ดเลย
มันตื่นเต้น
มินตื่นเต้นบ่ลูก มินตื่นเต้นเลยดู <laughs>
เออ
อ่าเพราะฝนตกนะคะก็เขาเรียกว่าดิน ถูกน้ำนะคะโอ้ดูนะฮะ ก็จะเป็นดินโคลนเนาะ อืม เอามาแล้ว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  เออ <laughs> แอดมินน้อยกรี๊ดอย่างเดียว
นี่ทำไมมันยิ้มวะ
<laughs>
เดี๋ยวจะเดินไปเดินมาแล้วมันจะจม
อืม
เตรียมตัวนะคะ
อืม โอ้โหอย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ดลูกอย่ากรี๊ด
มินมินน้องแอนมิน
อย่ากรี๊ดลูก แอดมินไปเร็ว ยกยก ไป
อามินไปช่วยแล้ว
ยกเร็ว
อาพูละเสาเร็ว
ไป อย่าลืมหันให้ด้วยด้วยนะ
ค่ะ
มามาเร็วพวกเรา
เดี๋ยวป้าแนนดูกล้อง
มันถึงกี่ดินอันนั้นผมยกเลยได้ไอ้
ตอนนี้กำลังจะเคลื่อนย้ายหลังที่สองนะคะ โครงไม้ไผ่หลังที่สองนะคะ
แต่ว่าอันพี่เสือทีมไม่ค้อนนั่นออกให้พี่เสือ ทีมไม่ค้อนนั่นออกให้หัน ทีมไหวปะ บ่ไหว
เขาวันมันขึ้นน่ะต้องดึงออกนะไม่งั้นไปไม่ได้
เพิ่นแล้วไปพ้นแล้วจัดการแล้ว
จ้าเออเออเออเหยียบตีนไปเลย
มันจะยกไม่ไปเพราะเอาวาง
เอาเนาะบ่ได้ย่อบ่หยังมือมัน
เสียงออก
ฮะ
เห็นแล้วออกแล้ว
บอกไม่ไม่ได้ยินแต่ว่าเห็นเลย
เต็มโคนเลย
เต็มเลย
เอาเก็บเลย
อยู่นี่
เก็บหรือยัง
รอตรงนี้
ดูแล้วเก็บแล้วนะ
ขอเคลียร์พื้นที่ก่อน
ไฟ
เหรอ
ไม่ยังพอป่ะนี่
เป็นของป้าแตนไปแล้วแหละ
เอายังไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเชื้อมาลง
ครับ ทีนี้ก็ของป้าแตนไปแล้ว
ซื้อนั่นเลยซื้อเห็ดแก่
มามาเข้ามาทุกคนมา ประจำเสาคนทุกคนไป
เก้าเสาเก้าเสา
เอาไปวาง
เสืออยู่ข้างหน้า
วางแนบเลยเด้อ
มันจะยกไม่ขึ้นนะคอยดูนะ
เนี่ย
เอาแค่ผลไปตรงนี้
เสาเนี้ยมันมันทำอะไร
เอามาอย่างก่อนลูก
อ้าว มารวมผาป้ากัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรมันไม่ติดไม่ติด
มันติดขาข้างหลังคุณ
บ่ติดบ่ติดยกยกมา
ไอ้คอนไม่ติดหรอก
อย่ามาย่อทางหน้าน่ะคนแห้งบ่มีนะตรงกลาง เสืออยู่นี่มา
ปะดาปะดาอยู่กับใคร
เสือไปตัวนี้เดี๋ยวลุงจะเอาตัวนี้
นี่เสาหนึ่ง
หมดแดงอย่าไปจับมันปล่อย
มันแก้วมังกรแก้วมังกร
ปล่อยอย่าไปจับหมดกัดอันนั้นอื่นเนี่ย
มันจะได้เดินไม่ซ้อนกันไง มาแม่เช้าพี่หนักมันเป็นมีใครเอาแล้ว
เอาหมดคันไฟเนี่ยคนน่ะ
เออรู้แล้ว
มันระบวมเลย
แก้วมังกรก็ต้อง
เศร้า
ก็ย้ายไปด้วย
เดา
หนึ่ง
สอง
เอ๊ะโอ้โห
โอ้ยไหลเลยไหลเลยเหงื่อไหล
ดูพี่น้อยก็ทำหน้าเป็นห่วง
หนึ่งเฮ้ยโอ้โห
ระวังระวัง
ปะดาปะดา
แก้วมังกรเราต้อง
เอาโอ้ยอย่างนั้นยกไปยกยกข้างล่างยกข้างล่าง
สองแก้ม
มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นเครือมัน
เอายกตัวล่าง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 เออยกขึ้นโอ้ยกขึ้น
แก้วมังกร แก้วมังกรก็ยังว่าอยู่ มันต้องเอาออก
ติดแก้วมังกร
โอ้ยทีเดียวเองมา
มันหลายอันเด้
ทำมันเถอะเดี๋ยวมันก็หลุดเดี๋ยวมันก็หลุด เดี๋ยวมันก็หลุดแล้วอย่ายกพร้อมๆกันยก
ตรงไหนตรงนี้บอก เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกรอบมันกรอบอยู่
ไปได้
กรอบอยู่เดี๋ยวมันก็หลุดมามามา
หนึ่งสอง
เวียนมาโว้เวียนมาเวียนมา
เออ
ยกแต่แม่ไอ้โหนั่น
ไม่ได้ได้มีไม้ค้ำลุงนี่ไม้นี่มันมี
นั่นเห็นบ่บอกแล้วตัวว่ามันคือค่าขอน
ได้ปลา
เอาเลย
มันติดมันติดคาค้อน
ค่าขอน
ฟื้นไม่ไปอ๋อติดขอน
เอายกขึ้นมาดิโอ้ย
อ้อ
ยกขึ้น
เอาพัง พี่บ้านให้บ้านเราอยู่ข้างหลังแล้วปไหวอยู่พี่ พอไปไอ้บ้านให้บ้านไปอยู่กลางคน ไปประไปประคองอยู่กลาง
สร้างบ่มีน้ำใจเนาะสร้างเลยเนาะบ่เอิ้นบ่มาก็สร้างนี่เนาะ
สร้างสร้าง
ช่างขอแห้งนะช่าง
เดี๋ยวเราขอกำลังเสริมนะคะ
โอนแล้วขอความช่วยเหลือ
เราขอกำลังเสริม จากทีมช่างมาช่วยงานก่อน
ติดโคน
เอาเอฟซีมายกซอยเลยครับ ป้าป้า บอกมายกซอย บอกคนมายกซอย
เอาป้าคำใสนะไม่ใช่ พี่แอนต้องเอาเสาหน้าเด้อ
เออ
ไอ้ปุ๊มันจะน้ำหนักมันจะถ่วงไหมวะ ไปเอาเสาหน้า พี่แอนเด้อเอาที่สอง เพราะตรงนี้มันรับน้ำหนักเยอะไง
ป้าได้บ้านเอาเงินแล้วประคองไว้ เอาไว้แล้ว
ไอ้ ว้ายแกจับจับ
หลังนี้จะเคลื่อนยากหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันจะติดนะคะ
ใต้ตัวใต้อีกครับผม
ตอนนี้ก็กำลังขอกำลังเสริมนะคะจากทีมช่างนะคะ
ยกประดายก
ทีมช่างพี่เหน่งแต่ว่าดูเหมือนว่าจะเคลื่อนย้ายได้แล้วนะคะ
จะวางลง
อุ้ย ขอขอข้างหน้าคนหนึ่ง
ไม่ตรงนี้พี่น้ำหนักตรงนี้
มันหนักตรงนี้มันหนักของป้า
ปาดาไปอยู่กับพี่แอนไป จับใต้เด้อตัวอะไรตัวล่างสุดเลย ตัวล่างสุดตัวล่างสุดตัวล่างสุดพี่ ตัวล่างสุดมันจะดียกสูงได้
หนึ่งสองสามไป ไป ไป เออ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 
เคลื่อนย้าย
เย็นๆเด้อ
เร็วเร็ว
เบียงเลยพี่เบียงเลยเบียงออกเลย
เบียงออกพ่อเบียงออกเบียงออกไปดันออกไปเออ
โอ้เกือบเกือบติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบติดขี้ตม
เสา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 
ไปเลยดันหน้าไปตรงหน้าไป
โอ้
พอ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 
เอาวางก่อนวางก่อน
ไปต่อเว่มานี่ เว่มานี่ เว่มานี่ มาชิด
เอาเท้า พวกสองผู้สองแล้วไม่ใช่
ปึ๊บ
หนึ่งสองสาม มามาเดินหน้าเดินหน้า
พอพอเอา ไปเอาออกจากนั่นอยู่
เอา
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ไม่เขาไว้ตรงที่ตรงนี้พอแล้ว
แค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยว
พอแล้วเขาไว้ตรงนี้เอง
โอเค เรียบร้อย
เอกจะมุดโคลนอยู่นะ
เกือบหาย
เสร็จแล้วภารกิจ โอ้โห เรียบร้อยนะ เอฟ ซี นะช่วยกันมาช่วยพี่เหน่งนะคะ
เป็นไงมีน้อยเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหม
นะ นะทีมงานนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ